Honda CR-V G สาม นะครับวันนี้ติดตัวชุดแร็คจักรยานท้ายรถนะครับ เป็นตัว Thule Velocompact สามคันนะครับผม ในส่วนของตัวแร็คจักรยานนะครับ ด้านหลังก็จะมีระบบไฟท้ายนะครับ เป็นไฟเบรกไฟหรี่และซ้ายหรือขวาพาหมากไฟสองป้ายนะครับ แล้วก็จะมีตัวแขนจับแร็คจักรยานนะครับ ผมนี้จับเข้าตัวเฟรมนะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ ผมตัวแขนนะครับจะมีให้หมดสามชุดนะครับ จับของแต่ละจักรยานไปนะครับ ตัวฐานวางล้อพร้อมตัวสายรัดนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจล็อกกันขโมยของตัวแร็คนะครับผม ด้านล่างนะครับก็จะเป็นระบบปลั๊กไฟเจ็ดพินนะครับผมติดตามสัญญาณไฟท้ายรถนะครับ ตัวนี้ที่เรารับติดตั้งนะครับทั้งตัวชุดล่างแล้วก็ตัวสายไฟนะครับ โอเคครับ Honda CR-V G สาม นะครับ ติดตัวชุดแร็คจักรยานท้ายรถนะครับผม Thule Velocompact ครับ